โดยพิธีกรรมภาคเช้านะครับเริ่มขึ้นโดยคณะสงฆ์และสาธุชนพร้อมใจกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย เสร็จจากนั้นนะครับก็ปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านก็ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรโทนี่ กัลยาณมิตรทีน่า ปทุมมี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นคณะสงฆ์ได้ความเมตตาเจริญพระพุทธมนต์ในบทชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกันนี้คณะท่านประธานได้น้อมนำนะครับในการถวายเครื่องไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นก็ได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจ ภาคบ่ายเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญการศึกษา โดยมีกัลยาณมิตรแพงตาศรีหราชเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย โดยในการนี้นะครับก็มีท่านผู้แทนของคณะท่านประธานนำกล่าวคำถวายแล้วก็สาธุชนได้ร่วมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี เสร็จจากนั้นทุกท่านก็ถ่ายภาพประวัติศาสตร์นะครับนำมาซึ่งความปลื้มปิติใจให้แก่สาธุชนที่เข้าร่วมกิจกรรมผ่านระบบซูมออนไลน์ด้วย แล้วก็รวมไปถึงสาธุชนที่ร่วมกิจกรรมงานบุญณศูนย์กลางพิธีวัดพระธรรมกายแคนซัส ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ